โลกสดุดีพระปรีชาชาญ ราชสุขสราญเพราะพระบารมี สิริกิติ์เกริกฟ้าสุดแดนแผ่นดินนี้ พระพันปีหลวงมิ่งขวัญไทย ใต้ฝ่าละอองของไทยบูชา ใต้ร่มบุญญาพร้อมเพรียงภูมิใจ จุดเทียนแซ่สองส่องเมืองสว่างไสว ไทยเทิดไทยถวายพระพร ศูนย์รวมใจปวงประชาศิลปาชีพอมร พสกนิกรภักดี
ท่านนายกเทศมนตรีนครขอนแก่น ได้จุดธูปเทียนในพิธีทางสงฆ์ ขอเรียนเชิญค่ะ
ขณะนี้ พระคุณเจ้าคณะโพ ก็มาถึงที่ศาลาพิธีเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็จะเริ่มพิธีทางศาสนานะครับ เรียนเชิญประธานในพิธีนะครับจุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัยครับ ขอเชิญทุกท่านนะครับ ประนมมือพร้อมกัน ประธานในพิธีกำลังจุดธูปเทียน บูชาพระรัตนตรัยอยู่นะครับ
ครับสวัสดีครับ
ว่าพร้อมกันครับ
อิมินา สักกาเรนะ ตังพุทธังอภิปูชยามะ อิมินา สักกาเรนะ ตังธัมมังอภิปูชยามะ อิมินา สักกาเรนะ สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนัมมัสสามิ สุปฏิปันโนภะคะวะโต สาวกสังโฆ สังฆังนามามิ มยัง ภันเต วิสุงวิสุงรักขณัตถายะ ติสรณเนนะสหปัญจศีลานิยาจามะ ทุติยัมปิมะยัง ภันเต วิยาจามะ ตาติยัมปิมะยัง ภันเต วิสุงวิสุงรักขณัตถายะ ติสรณเนนะสหปัญจศีลานิยาจามะ
คัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัม
สรณังคัจฉามิ
ปาณาติปาตา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ ทานา เวรมณีสิกขา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉาจารา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทา เวรมณีสิกขา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุรา
สีเลนะโภคสัมปทา
Sīlena nibbutiṃ yanti, tasmā sīlaṃ visodhaye.
ลำดับต่อไปก็ถวายภัตตาหารนะครับ จากนั้นก็เป็นจตุปัจจัยพร้อมกันเลยนะครับ
ได้ไหม
ได้ ได้ ได้
โลกสดุดีพระปรีชาชาญ ราชสุขสราญเพราะพระบารมี สิริกิติ์เริกฟ้าสุดแดนแผ่นดินนี้ พระพันปีหลวงมิ่งขวัญไทย ใต้ฝ่าละอองของไทยบูชา ใต้ร่มบุญญาพร้อมเพรียงภูมิใจ จุดเทียนแซ่ซ้องส่องเมืองสว่างไสว ไทยเทิดไทยถวายพระพร ศูนย์รวมใจปวงประชาศิลปา ชีพอมร พสกนิกรภักดี พระเมตตาเติมใจคุ้มครองไทยสุขศรีสดุดี พระแม่ไทยทรงพระเจริญ โลกสดุดีพระปรีชาชาญ ราชสุขสราญเพราะพระบารมี สิริกิติ์เครือฟ้าสุดแดนแผ่นดินนี้ พระพันปีหลวงมิ่งขวัญไทย ใต้ฝ่าละอองของไทยบูชา ใต้ร่มบุญญาพร้อมเพรียง